สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับวันนี้มาไวกว่าทุกวันนะครับ สิบเก้านาฬิกามาแล้วครับ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับวันนี้นำ ข่าวสำคัญอสม สองเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องที่หนึ่งกำหนดโอนเงินค่าบริการอสมที่จะมีการโอนในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ เรื่องที่สองติดค้างพี่น้องอสมมานานแล้วนะครับบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่มีรายละเอียดอะไรยังไงวันนี้เอามาเพิ่มเติมให้อีกสักเล็กน้อยนะครับ เอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับค่าบริการอสมที่จะมีการโอนในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ เป็นค่าบริการอสมของเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดที่เราปฏิบัติงาน ไปแล้วนะครับโดยพี่น้องอสมต้องส่งรายงานอสมหนึ่งก่อนก็คิดว่าทุกท่านส่งไปแล้วนะครับ รอรับโอนนะครับสิบห้ากุมภาพันธ์หกเจ็ดนี้โอน หนึ่งพัน บาทไปก่อนนะครับ ส่วนอีก หนึ่งพัน บาทที่เหลือ กระทรวงสาธารณสุขก็ค้างพี่น้องอสมไว้ก่อน และจะมีการจ่ายตกเบิกที่หลังขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการออกกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดอยู่นะครับ กฎหมายออกเสร็จและประกาศใช้ กระทรวงสาธารณสุขจึงจะเบิกงบ ตามที่ได้รับจัดสรรปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดมาจ่ายพี่น้องอสมได้ระยะนี้รับ หนึ่งพัน ไปพลางๆก่อนนะครับให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับ สิบห้า กุมภาพันธ์ครับเป็นวันโอนค่าบริการนะครับ ส่วนยอดหักฌกสอสมสมาคมฌกสอสมจะมีการประชุมกันในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เขาจะพิจารณาในส่วนของ อาการส่งใบสมัครฌกสอสมถึงสมาคมใครส่งใบสมัครถึงสมาคมในช่วง วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้า หกหก จนถึงไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี่แหละครับใบสมัคร ฌกสอสมของพี่น้องอสมท่านใดส่งใบสมัครไปถึงสมาคมช่วงนี้เขาก็จะเอาเข้าที่ประชุม ของสมาคมและพิจารณารับรองให้เป็นสมาชิกพอพิจารณาให้รับรับรองเป็นสมาชิกแล้วก็จะหักค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีก่อนในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ยังไม่คุ้มครองนะครับ ต้องพ้นจากวันรับรองเป็นสมาชิก สามสิบ วันก่อนจึงจะเริ่มคุ้มครองเดือนต่อไปจึงจะหักเงินช่วยเพื่อนเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่หักเงินช่วยเพื่อนอันนี้สิ่งที่สมาคมเขาจะพิจารณา ในส่วนการประชุมนะครับนอกจากนั้นก็พิจารณา เรื่องเอกสารที่ทายาทส่งเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์ในกรณีมีสมาชิกเสียชีวิตและส่งเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์ถ้าหากว่าส่งไปถึงสมาคมในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับมีกี่รายเขาก็จะเอาไปเข้าประชุมกันใน ต้นเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดก็จะรู้ว่าเสียชีวิตกี่ราย สมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมีกี่รายจะหักช่วยคนละกี่บาทก็จะสรุปกันออกมาหลังจากนั้น จึงจะทำข่าวสมาคมเขาก็จะทำข่าวแจ้งทางเว็บไซต์สมาคมเขาเราก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาแจ้งพี่น้องอสมต่อทางช่องโชคดีดอนยูทูบนะครับ พี่น้องอสมท่านใดอยากรู้ว่ายอดหักฌกสอสมเท่าไหร่ก็รอดูที่ช่องโชคดีดอนยูทูบนี่แหละครับอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆดีไม่ต้องท่านไม่ต้องไปค้นหาเองให้ยุ่งยากนะครับ อ้าวเรื่องกำหนดค่าป่วยการวันโอนก็แจ้งให้ทราบแล้วนะครับเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองวันนี้บัตรประชาชนบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นะครับ ตอนนี้นำร่องอยู่สี่จังหวัดเท่านั้นนะครับจังหวัดอื่นยังไม่ได้ใช้นะครับ สี่จังหวัดนี้ วันนี้นำรายละเอียดมา บอกเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ครับพี่น้องอสมที่เกี่ยวข้องกับสี่จังหวัดนี้ก็ฟังไปครับส่วนพี่น้องอสมจังหวัดอื่นก็ฟังไว้ก่อน เพราะว่าในอนาคตกระทรวงสาธารณสุขจะขยายพื้นที่ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นี่ เป็นระยะระยะต่อไปแล้วก็คาดว่าภายในหนึ่งปีกระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินการโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษา ทุกที่ได้ครบทุกจังหวัดนะครับ เขาบอกว่าเดือนมีนาคมนี่จะขยายพื้นที่ออกไปอีกแปดจังหวัด เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปว่าแปดจังหวัดมีอะไรบ้าง จะยังไม่บอกวันนี้นะครับ แต่วันนี้จะเอามาบอกสี่จังหวัดก่อนว่า มีวิธีการการใช้สิทธิ์ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ยังไงมีปัญหาการใช้สิทธิ์ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นี่โทรสอบถามอะไรใครที่ไหนครับดูฟังครับ สี่จังหวัดนำร่องนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ตอนนี้สามารถสอบถามขั้นตอนการใช้บริการเข้ารักษาได้ ยังไงที่ไหนบ้างดูครับ นับแต่วันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปครับการใช้สิทธิ์บัตรทองสามสิบบาท สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในสี่จังหวัดได้แก่จังหวัดแพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีนราธิวาสนะครับเมื่อมีอาการเจ็บป่วยไข้สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ที่หน่วยบริการทุกแห่งในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับได้แก่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง และสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับร้านขายยาเอกชนที่เข้าร่วมโครงการคลินิกการพยาบาลคลินิกเวชกรรมคลินิกทันตแพทย์คลินิกแพทย์แผนไทยคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่ขึ้นทะเบียนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ทีนี้สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์นี่เขาพร้อมให้ความช่วยเหลือและเพิ่มความสะดวก พี่น้องประชาชนในสี่จังหวัด ไม่ได้แก่แพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีนราธิวาสนะครับ โทรสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์นะครับสี่ตัวเลขสี่ตัวนะครับจำให้แม่นครับหนึ่งสามสามศูนย์สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถสอบถามในแง่มุมกรณีสงสัยใช้บริการอย่างไรขั้นตอนอย่างไรนะครับสอบถามได้นะครับ เมื่อเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะครับร้านยาคลินิกที่ไหนบ้างก็โทรสอบถามได้นะครับมีปัญหาการใช้สิทธิ์ก็โทรสอบถามได้นะครับที่ ถ้าเป็นพี่น้องทางจังหวัดแพร่นะครับ กดหนึ่งสามสามศูนย์นะครับ แล้วก็เมื่อโทรติดแล้วก็กดหกหนึ่งทำนองนี้ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับโทรออกหนึ่งสามสามศูนย์ เสร็จแล้วก็กดหกเจ็ดนะครับจังหวัดเพชรบุรีโทรหนึ่งสามสามศูนย์ โทรติดแล้วฟังสักครู่แล้วกดหกห้านะครับจังหวัดนราธิวาสโทรหนึ่งสามสามศูนย์กดหกหนึ่งสองนะครับ เอาท่านเป็นพี่น้องประชาชนเป็นอสมอยู่จังหวัดไหนก็รับทราบข้อมูลนี้ไว้เพื่อแนะนำพี่น้องประชาชนให้เข้าใจในขั้นตอนการโทรเกี่ยวกับในกรณีมีปัญหาการใช้สิทธิ์ไม่เข้าใจอะไรยังไง สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์มีคำตอบให้ครับ นอกจากนั้นยังสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ สปสช ทาง Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ อ่า Facebook เนี่ยมี คิว อาร์ Code นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มี มี Facebook ส่วนตัว ก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ดู และเป็นเพื่อนกับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับในขณะที่ใครที่มีไลน์ส่วนตัวนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ เป็นเพื่อนกับสปสช สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับเอาดู คิว อาร์ Code ใหญ่ๆเพิ่มเติมครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทางไลน์นะครับ หรือเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ไอ ดี กับ เพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ ก็ได้นะครับอันนี้เป็น คิว อาร์ Code Facebook ทำนองนี้นะครับ ยังมีต่อครับเจ็บไข้ไอปวดใช้บัตรประชาชนใบเดียว รักษาได้ทุกที่นะครับมีรายละเอียดดังนี้ครับ ตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปการใช้สิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทนะครับ พื้นที่นำร่องสี่จังหวัดแพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีนราธิวาสเมื่อมีอาการเจ็บป่วยสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ที่หน่วยบริการทุกแห่งในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ดูรายชื่อสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการได้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะท้ายคลิปจะทำ คิว อาร์ Code ใหญ่ๆไว้นะครับ สถานพยาบาล ของรัฐทุกแห่งนะครับเข้าใช้ได้นะครับ สี่จังหวัดนี้นะครับแพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีนราธิวาสท่านไป ใช้บริการโรงพยาบาลของรัฐได้ทุกแห่ง รักษาได้ทุกที่นะครับสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ นี่แหละครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูได้เดี๋ยวจะเอา คิว อาร์ Code ใหญ่ๆไว้ ท้ายคลิปนะครับก็มีร้านยาคลินิกการพยาบาลคลินิกเวชกรรมคลินิกทันตกรรมคลินิกแพทย์แผนไทยคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่ขึ้นทะเบียนร่วมโครงการสามารถใช้ได้ขั้นตอนการใช้สิทธิ์นะครับมาดูทีนี้มาดูขั้นตอนการใช้สิทธิ์ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ครับ ยื่นบัตรประชาชนนะครับ ในกรณีเด็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชนใช้ใบเกิดนะครับ คู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะครับถ้าเด็กที่ยังไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชน ก็สามารถยื่นบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครองร่วมกับใบเกิดเด็ก ยื่นเข้ารับบริการณหน่วยบริการ ที่จะใช้สิทธิ์ที่จะไปรักษาพยาบาลนะครับ สามารถ เดินเข้าไป รักษาพยาบาลณหน่วยบริการทุกแห่งได้หรือหมอนัดคิวออนไลน์ก็ได้นะครับหรือนัดคิวออนไลน์ก็ได้ก็จะมีแอปไลน์หมอพร้อมนะครับ ก็รักษาตามขั้นตอนของโรงพยาบาลรัฐ ก็ยืนยันตัวตนหลังรับบริการนะครับมันก็จะมี ขั้นตอนการยืนยันตัวตนหลังรับบริการนะครับ ทีนี้ เมื่อยื่นบัตรแล้วนะครับ เมื่อยื่นบัตรประชาชนแล้วนี่ ในกรณีเราไปใช้บริการร้านยาใกล้บ้าน ร้านยาใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ถ้ามีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยสิบหกอาการก็ไปร้านยาได้ ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการนี่จะมีสติกเกอร์ร้านยาคุณภาพของฉันติดอยู่ที่ร้าน ท่านสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวไปรักษา ก็ได้นะครับ คลินิกต่างๆนะครับที่เข้าร่วมโครงการก็ได้ ทีนี้ เมื่อท่าน เข้ารับบริการเสร็จนะครับให้บริการเข้ารับบริการเสร็จแล้ว นะครับ ก็ จะต้องยืนยันตัวตนหลังรับบริการ ก็จะ ขั้นตอนต่างๆ ก็เพียงแต่ท่านมีบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นแหละครับก็สามารถยืนยันตัวตนหลังรับบริการได้นะครับ ทีนี้การรับยาสามารถเลือกรับจากห้องจ่ายยาโรงพยาบาลร้านยาใกล้บ้านหรือส่งยาให้ทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็สิ้นสุดการรับบริการนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูรายชื่อสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราแนบ เรา แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้ เสร็จแล้วก็ ใช้โทรศัพท์เครื่องอื่น สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ดูรายชื่อสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ สี่จังหวัดนำร่องสามารถใช้บริการได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ